ก่อกวน เลี้ยงให้อ้วน และโจมตี พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร สรุปปฏิบัติการฝนหลวงสามขั้นตอน ด้วยวลีที่ง่ายต่อการเข้าใจ จดจำและนำไปใช้ ทรงเรียกรูปแบบการโจมตีนี้ว่า แซนด์วิช คือใช้เครื่องบินสองลำ บินประกบเพื่อโปรยสารเคมีที่ฐานเมฆทั้งด้านใต้ลมและเหนือลม เป็นวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่ทำให้เมฆรวมตัวก่อฝน เพื่อบังคับเมฆให้ตกเป็นฝนในพื้นที่ที่ต้องการ พระองค์ได้พระราชทานแนวพระราชดำรินี้แก่หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล วิศวกรการเกษตร นำไปศึกษาและสามารถทดลองทำฝนเทียมสำเร็จครั้งแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ภายใต้โครงการเพาะเมฆและบังคับให้เกิดฝน เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการฝนหลวงตามพระราชดำริในปัจจุบัน กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย